ไม่ได้ยิงนานมากๆอ่ะใครที่อยู่ข้างหลังระวังดีๆ <laughs> ไม่เข้าตาก็เข้าหน้า เอานะ
ชมพูสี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 ชมพู
พูดนะ
สีชมพูนะสีชมพู
เมื่อกี้ ออกไปซ้อมยิงหนังสติ๊กครับ ก็ คนเดียวว่ายิ่งใหญ่มากครับวูดดี้โชว์ ใหญ่มากใหญ่มากนี่เริ่มเกรงแล้วฮะมือเริ่มเย็นมือเริ่มเย็น ตื่นเต้นหรือไม่คิดเลยไม่คิดคือผมจะบอกว่าไม่มีใครสามารถเซอร์ไพรส์ผมได้สำเร็จ